ไปถอยหลังไป อ่ะลืมตา เอาเร็ว ลืมตาสิ
ลืมแล้ว
เอาดีๆ
ลืมแล้ว
เดี๋ยวตีไม่ได้นะหนึ่งสองสาม เห็นไหมล่ะ เอาลืมตาสิ นั่นไงเห็นไหม บอกให้ลืมตา โอ้
เฮ้ย
เล่นดีๆดิ
นี่มันพีเล่นอะไรเนี่ย
เออไม่ได้เรื่องเลย
ตีไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ได้เรื่องเลยไอ้ลูกนี้ไม่เห็นได้เรื่องเลย
ตีไม่ได้เรื่องเลย
เข้าหน้าเข้าตาเข้าดั้งดังปกปักปกปัก
เข้าฝันเลย
อ่ะ
เอาดีๆ
I want M too.
โอเค อ่ะหนึ่งสองสาม
เออ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอาดีๆสิหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอาแรงๆหน่อยสิหนึ่งสองสาม เออ
โอเคอีนี่ขั้น